ต่อมานะคะเราก็จะมาที่sheetฐานสินทรัพย์นะคะ เราก็จะกรอกข้อมูลสินทรัพย์ที่มีนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องดูกรอกฐานข้อมูลสินทรัพย์ให้ตรงกับไฟล์บันทึกบัญชีที่เรามีนะคะ โดยนะคะ สังเกตนะคะที่แถวที่ 5 นะคะ ตัวไหนที่เขียนว่ากรอกเองสีขาวตัวนี้ท่านต้องกรอกเองนะคะ หรือคัดลอกมาวางแบบ 1 2 3 แต่แถวคอลัมน์ J และคอลัมน์ K นี้ท่านต้องเลือกจาก list รายการเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างนะคะ กรอกรหัสสินทรัพย์ไปที่ช่อง H8 ลงไปนะคะ แล้วก็กรอกชื่อสินทรัพย์นะคะ หลังจากนั้นนะคะคอลัมน์ J นะคะ ให้ท่านเลือกจาก list รายการนะคะ คอลัมน์ K ก็เหมือนกันนะคะ ก็เลือกจาก list รายการเหมือนกันว่าเป็นอาคารประเภทไหนนะคะ หน่วยนับท่านก็ใส่ลงไปนะคะ มูลค่าสินทรัพย์ ท่านก็กรอกมูลค่าสินทรัพย์ตามที่มีนะคะ แล้วก็ค่าเสื่อมราคาสะสมยกมาต้นปีนะคะ กรอกให้ครบถ้วนนะคะ หลังจากนั้นก็กรอกวันที่ได้มาของสินทรัพย์นะคะ แล้วที่ลืมไม่ได้ก็คืออายุการใช้งานนะคะ กรอกลงไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งจะต้องเป็นข้อมูลที่ตรงกับข้อมูลสินทรัพย์ยกมานะคะ ตามมูลค่าทางบัญชีนะคะ